คนที่เหยียดหยามหมิงลั่วในตอนนั้น ฉันเจอแล้วคนนึง รีบเข้าไป ฉันยังคาใจที่หลี่ลี่พูดถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่ เธอรู้จักโยชิโนะได้ยังไง แล้วทำไมต้องสั่งคนกำจัดท่านพ่อ เป็นศัตรูทางธุรกิจจริง ๆ หรอ เธอเหนื่อยมากแล้ว อย่าเพิ่งคิดเลย นอนพักเถอะ หยิงห่าน ไม่รู้ทำไม เวลานายอยู่ด้วยฉันรู้สึกอุ่นใจดีจัง ฉินหยี นี่เธอรักฉันมากขนาดนั้นเลยสินะ นายพูดอะไร ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นซักหน่อย เฮ้อ งั้นเธอไม่รักฉันหรอ ก็ไม่ใช่แบบนั้น แล้วมันยังไงกันแน่ฉินหยี หรือว่าเธอเกลียดฉัน ฉันไม่ได้เกลียดนาย ฉันไปหาหมิงลั่วนะ อยากถามอะไรเพิ่มหน่อย โอ๊ย ทำไมแววตาน่ากลัวจัง หมิงลั่ว ลี่ฉีถูกจับตัวไปแล้วนะ เธอยังจำอะไรได้อีกไหม หมิงลั่ว เป็นอะไรรึเปล่า ยาฆ่าหนูงั้นหรอ อย่าบอกนะว่าเธอกินนี่เข้าไป คุณหมอคะ คุณหมอ ช่วยเพื่อนฉันด้วยค่ะ ล้างท้องแล้วครับ ช่วยเพื่อนคุณได้ทันเวลาพอดี เด็กล่ะคะ เค้าท้องอยู่ด้วย ถือว่าโชคดีมากที่ไม่แท้งครับ แต่ว่าศีรษะคนไข้กระทบกระเทือนอาจจะทำให้เป็นอันตรายได้ครับ ส่งผลกระทบอะไรต่อคนไข้หรอคะ ต้องตรวจดูอีกทีครับ ถ้าไม่หนักหนาสาหัสอะไร อาจจะต้องรอซักระยะถึงจะทำให้คนไข้ฟื้นปกติได้ครับ แต่ถ้าสาหัสอาจจะทำให้เป็นเจ้าหญิงนิทราได้ครับ หยิงห่าน ฉันเจอพยาบาลคนนึงแปลกมาก ฉันสงสัยว่าเขาเป็นคนที่ทำร้ายหมิงลั่ว เดี๋ยวฉันส่งคนไปสืบให้ หมิงลั่ว ตื่นแล้วหรอ เจ็บตรงไหนรึเปล่า บอกฉันได้นะ นายมาหาฉันแล้ว ดีใจจัง คุณหลี ได้โปรดปล่อยผมด้วย คุณเกลียดฉันใช่ไหม หยิงห่าน นายรู้จักหลี่หมิงลั่วมาก่อนรึเปล่า ฉันไม่ใช่ ฉันเปล่า ฉินหยี เธอตะครุบมาเอง อืม ไม่ต้องกังวล ฉันเชื่อนายนะ หลี่หมิงลั่ว เธอบอกว่าเขาชื่ออะไรนะ เขาชื่อ โยชิโนะ ฮิรายุกิ ตามที่ฉันคาดไว้เลย หลี่หมิงลั่วจำผิดคนแล้ว ฉันกับโยชิโนะนั่นคล้ายกันตรงไหนบ้าง หลี่หมิงลั่วได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ เธอเกิดอาการสับสน อย่าได้ใส่ใจเลย ถ้างั้นเธอก็จูบฉันสิ ฉันจะได้ไม่โกรธและไม่ใส่ใจกับหลี่หมิงลั่วด้วย หยวนหยิงห่าน สมองนายคิดอะไรอยู่เนี่ย คิดถึงเธอ นาย นาย เรื่องอะไรก็จะจูบอยู่นั่น เขาเป็นปีศาจนักจูบรึไง หลี่หมิงลั่ว อยู่ข้าง ๆ นะ หยุดเลย หลังจากกลับไป มันจะมากกว่าแค่การจูบแน่ ยังจะมีอะไรได้อีกล่ะ แน่นอน เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เหงื่อไหล หยวนหยิงห่าน ไอ้โรคจิต โยชิโนะคุง นายจะชอบคนอื่นได้ไง เป็นเพราะฉันทำสิ่งต่างๆได้ไม่ดี โยชิโนะคุงเลยจะทิ้งฉันไปงั้นเหรอ โอเค โอเค ไม่ร้องนะ หญิงห่าน พูดอะไรหน่อยสิ ช่วยปลอบหลี่หมิงลั่วหน่อยสิ ชินหยี ตอนนี้ฉันอยากพูดกับเธอแค่คนเดียว คนป่วยคือที่หนึ่งนะ ฉันไม่สนใจผู้หญิงคนอื่น โยชิโนะคุง ทำไมนายถึงไม่มีความรู้สึกเลย ฉันชื่นชมนายมากนะ หมิงลั่ว เธออยากอยู่กับฉันไหม แน่นอนสิ โยชิโนะคุง นายอ่อนโยนมาก ถ้างั้นเธอต้องช่วยฉันทำสิ่งนึงให้สำเร็จ อ่า โยชิโนะคุงเกลียดฉันแล้ว ฉันอยู่ไปก็คงไม่มีความหมาย ซวยแล้ว เธอกัดลิ้นตัวเอง หมอ หลี่หมิงลั่ว เธอยังตายไม่ได้ ตื่นสิ เธอต้องรอด พวกเรายังต้องมาตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดด้วยกัน ฉันอยากเจอโยชิโนะคุงอีกครั้งจัง ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง ความจำสับสน หน้าอกและท้องถูกของมีคมแทง โคนลิ้นเกิดความเสียหาย และยังตั้งท้อง ถ้าอยากให้เธออยู่รอด พวกคุณไม่สามารถกระตุ้นเธอได้อีกแล้ว หมิงลั่ว ผู้หญิงคนนั้นที่ต้องการฆ่าคุณคือใคร ทำไมคุณถึงตกหลุมรักฆาตกรโยชิโนะนะ ฉันจะตรวจสอบเรื่องให้มันชัดเจนเอง เธอเหนื่อยเกินไปแล้ว กลับไปพักกับฉันเถอะ ฉันไม่ไว้ใจหลี่หมิงลั่ว ฉันอยากอยู่โรงพยาบาลเพื่อเฝ้าเธอ เธอเอาแต่สนใจเธอ เธอเคยคิดว่าตัวเองจะตกอยู่ในอันตรายด้วยรึเปล่า ฉันจะเปลี่ยนเรื่องร้ายให้เป็นความโชคดี ในกรณีที่เธอเกิดอะไรขึ้นมาแล้วฉันจะทำยังไงล่ะ ฉันเสียเธอไปไม่ได้จริงๆ ฉันจะเชื่อฟังนายละกัน ส่งคนมาให้ฉันมากขึ้นเพื่อปกป้องหลี่หมิงลั่ว เธอคือพยานคนสำคัญ รับทราบ ฉันจะกลับไปพักผ่อน แต่สัญญากับฉันอย่างหนึ่งได้ไหม ฉันสัญญา ฉันยังไม่ได้พูดเลย ไม่ว่าเธอจะขออะไรฉันก็ตกลงหมด ฉันยังไม่ชินกับการขี่ม้า ไม่ต้องขี่แล้วได้ไหม อยากให้ฉันกอดเธอแล้วเดินกลับไปไหม ได้โปรด ให้ฉันเดินกลับคนเดียว ก่อนที่เธอจะกลับไป ไปที่สถานที่ที่หนึ่งกับฉันก่อนนะ เอ๋ เพื่อนเก่าของผม ทำไมพวกคุณมากันอีกแล้วล่ะ ทำไม ไม่ยินดีต้อนรับหรอ กล้าที่ไหนล่ะ หนุ่มหล่อต้องการให้ฉันช่วยทำอะไร เพียงแค่พูดขึ้นมาก็พอ งั้นเอาสิ่งที่ฉันสั่งมาออกมาก่อนเถอะ อะแฮ่ม ทำไมถึงดูมีลับลมคมในกัน นี่คือสร้อยคอหยกฟีนิกซ์ที่แกะสลักโดยปรมาจารย์ชื่อดังอย่างมิสเตอร์ลีเอง ปรมาจารย์ลีเฉินชีโกรธนักธุรกิจที่ร่ำรวยและกล่าวว่าแกะหยกด้วยมนุษย์ที่ไร้มนุษยธรรม นายคนนั้นมีนิสัยประหลาดและยากที่จะเข้าใจ ให้เธอ แพงเกินไป ฉันไม่สามารถ เธอจำเป็นต้องรับไว้ ทำไมนายถึงเอาแต่ใจแบบนี้นะ ปกติฉันก็ไม่ได้รับของของนายอยู่แล้ว มันจะแปลกตรงไหน สำหรับสร้อยเส้นนี้ มีคนมาเยี่ยมและอ้อนวอนท่านคนนั้นหลายครั้ง เขาบอกให้ฉันเก็บเป็นความลับ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถบอกกับนางซูได้ ยิ่งโจวเฉิน นายหุบปากได้แล้ว พูดสั้น ๆ ว่านี่คือเครื่องรางของขลังที่เธอต้องสวมไว้ข้างกาย ไม่ต้องถอดเข้าใจไหม ทำไมรู้สึกว่าหญิงหานน่ารักจัง นายท่านหญิง เครื่องประดับที่ฉันสั่งมาถึงแล้วรึยัง